วัสดีจ้า วันนี้เข้าครัวกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะมาพาทำซอสกุ้งถัง หรือว่า boiling crab หรือว่ากุ้งถังนั่นแหละเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงใส่อะไรบ้าง แล้วก็สามารถเอาไปกินได้หรือเปล่า มาดูกันเลยนะ ก็มาดูของที่แนนเตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะเยอะนิดนึง เพราะว่ามันใช้หลายอย่างเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าตัวนี้นะคะแนนใช้มันกุ้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใช้ตาพันท้ายนรสิงห์นะคะ เป็นพริกเผา แล้วก็ใช้กระเทียมสับนะคะ แต่ว่าก็สับหยาบๆเนาะ แล้วตัวนี้ก็เป็น tomato sauce tomato puree หรือว่าเป็นซอสนั่นแหละนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น tomato sauce นะคะ ก็คล้ายๆกัน เพราะว่าวันนี้เราจะทำเยอะสำหรับงานวันเกิด Daddy Russell นะคะ เราใช้ตับปะเตียว แล้วก็ผสมกันกับ Tabasco นะคะ เป็นของที่เผ็ดเนาะ แล้วก็อีกตัวนี้ก็คือ seasoning นะคะ หรือว่าเป็นหลุยเซียนาสำหรับ Seafood แล้วก็อันนี้คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นเบียร์นะคะ เราก็ไม่อยากโชว์เยอะ มันไม่ดี แล้วก็เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ barbecue sauce แล้วก็ butter นะคะ หรือว่า butter เมืองไทยนั่นแหละเนาะ แล้วตัวนี้ก็คือ heavy whipping cream หรือว่าเป็นนม heavy นมนะคะ เป็น half and half เนาะ หรือว่าใช้ half and half ก็ได้ใช้ whipping cream ก็ได้ แต่แนนเลือกใช้ whipping cream วันนี้นะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ คือแนนก็จะใช้ butter นะคะ อันนี้คือ real butter เนาะเราก็เอาลงไปเลย กระทะก็ไม่ต้องร้อนมากนะคะ ก็ปานกลาง ก็ให้ butter ละลาย เราก็เริ่มละลายแล้วนะคะ กระทะเริ่มร้อน butter ก็เริ่มละลาย แล้วก็แนนก็จะใส่ตัวนี้นะคะ ก็คือของพริกเผาเผ็ดกลางนะคะ แนนใช้ของพันท้ายเนาะ เพราะว่าที่นี่หายี่ห้อนี้ได้ แล้วก็ใส่ลงไป ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คน คนคนไปก่อน หลังจากนั้นเราก็ใส่ หัวมันกุ้งนะคะ อันนี้จะใส่เยอะนิดนึง เพราะว่า มันก็จะมี รสชาติของ Seafood นะคะ ตัวนี้แนนซื้อมาจากของตลาดจีนเนาะ มันก็จะไม่เหมือนของตลาดไทยเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ ถ้าใครใช้ของไทยก็ใช้ตาพันท้ายนรสิงห์ได้เลยนะคะ คนไป เราก็จะมาใช้ seasoning นะคะ หรือว่า Louisiana seasoning แนนใช้ของตัวนี้ ถ้าใครอยู่ที่เมืองไทยแนนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าก็อาจจะมีนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย เพราะว่าวันนี้เราทำเยอะ กุ้งถังของเรา เราก็จะใช้ tomato paste นะคะ หรือว่ามันก็เป็น tomato บดนั่นแหละเนาะ ก็ใส่ลงไป ดูว่า ร้อนมากเลย โอ๊ย อย่าเอาร้อนมากนะคะ ไฟกลางๆพอ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน ไหม้ก่อน โอเค กำลังเข้าที่นะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตะปะเตียว หรือว่า chili sauce ของ อันนี้เป็นของอเมริกาเนาะ แต่ของไทยก็ใช้ตาของไทยได้เลย อันนี้เผ็ดน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนที่ใส่นะคะ ถ้าอยากได้เผ็ดมากก็ใส่ทั้งขวดมาแนน ทั้งขวดเลย เราก็จะใช้อันนี้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ บาร์บีคิวซอส เพื่อจะให้มันมีรสชาติที่ หวานหวานนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นของบาร์บีคิวนะคะ อันนี้เปิดใหม่เลย ประมาณ 2 ช้อน ใส่ลงไป โอเคนะคะ เหมือนที่แนนบอกนะคะ คนไหนจะใส่ ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ ของเบียร์ ตัวที่มันเป็นเบียร์เพื่อที่จะมันมี น้ำนิดนึง แต่ถ้าใส่แล้วมันคงไม่เมานะคะ เพราะว่า เขาก็ระเหย แอลกอฮอล์ระเหยไปเรียบร้อยนะคะ ถ้าหลังจากใส่ไปเรียบร้อย แนนก็ใส่ทั้งขวด เพื่อที่จะมันได้รสชาติ โอเค เราก็รอให้เดือดนิดนึง แล้วก็ดูว่า เราจะใส่ heavy whipping cream ลงไปนะคะ อันนี้ก็กำลังเดือด ถ้าใครอยากได้เผ็ดก็เติมต่อได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ แต่ของแนนจะทำไม่เผ็ดเท่าไหร่ โอเคค่ะกำลังได้ที่นะ ปล่อยให้เดือดนิดนึง หลังจากนั้น ถ้าใครอยากมีรสชาติหวานมากนิดนึงก็ใส่เพิ่มได้เนาะ ไม่ว่ากันนะคะ แล้วถ้าอยากให้มันเหนียวเยอะเราก็ใส่ tomato paste tomato paste ก็คือเหมือน น้ำมันปั่นเนาะ tomato ปั่นหมายถึง มันก็จะเหนียวขึ้นนิดนึง หลังจากเราใส่จะใส่ทั้งกระป๋องเลยก็ได้นะคะ ก็ลองดู เพราะว่าแนนไม่ได้ทำแบบตวงเนาะ ก็ตามแบบเป็นสูตรบ้านๆนะคะ ที่แนนทำกินที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสูตรบ้านๆประมาณนี้ เอา ทำไปเลย รอให้เดือดนิดนึง หลังจากเดือดเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ ได้ที่เราก็ใส่ heavy นะคะ วิปครีมนิดนึง ไม่เยอะนะคะ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะได้ แล้วก็ลองชิมไปว่าเราอยากให้มันเป็นแบบยังไง สีออกมายังไง แล้วก็ใส่ tomato paste เยอะได้นะคะ เพราะว่าสีจะได้แดงสวย ตอนนี้ก็กำลังเข้าที่นะคะ แล้วก็ลองชิมก่อน กินได้กินได้ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปเลย เต็มที่เลยนะคะ แนนก็ใส่ตัวนี้เพิ่มนะ เพราะแนนคิดว่าแนนชอบแบบให้มันมีแบบกลิ่นแรงๆ เหมือน เรากินที่ลุยเซียนา ที่นี่นะคะ ถ้าเป็นแบบของลุยเซียนาคือเผ็ด แต่ว่ากลมกล่อม แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ อันนี้กาเล็กก็คือกระเทียมนะคะ กระเทียมสับหยาบๆนะคะ โอเค ใส่ลงไปเลย ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ไม่ว่ากัน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใครก็จะทำก็อยากให้แบบว่าไม่มีน้ำเยอะ เราก็ไม่ต้องใส่เบียร์หรือไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ถ้าอยากให้แบบว่าเป็นแบบเหนียวเหนียวเลย ก็ไม่ต้องใส่น้ำหรือไม่ต้องใส่เบียร์เลย ก็มีแบบเต็มที่ไปเลยกับเครื่องอย่างเดียว ไม่ต้องใส่อันไหนเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ วันหลังเราก็จะมาดูกันว่าแนนจะทำอะไรอีกนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ